สวัสดีครับ อยู่กับช่วงฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้กะกลับบ้านครับผม กลับบ้านแล้วนะครับ เสร็จละ หน้าแม่อยู่ไส แน่ แม่ไปตลาด นี่นะครับ บ้านของฟลุ๊ค พงศธรนะครับผม ครับ แม่บ่อยู่ อยู่แต่พ่อ พู้น พ่ออยู่พู้น พ่อกำลังเก็บปุ๋ยอยู่ นี่ครับ คุณพ่อ เนี่ย กำลังจะออกไปงาน นี่ พ่อกำลังเก็บปุ๋ยอยู่ คุณแม่ก็ออกไปตลาด เอาไปตลาดกับหลานเพิ่น ลูกสาวเอื้อยนะครับ <laughs> คนละสิมัน <laughs> ขี่ไปหยังครับ อิหยังล่ะบัดนี้ อื้อ เอ้า ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้วแต่มันแข่งมันกินแล้วขั้นนั้นหลับไปงาน
โอเค แต่เมื่อกี้ขั้นนั้นเราไปงาน เออ ได้แล้วบ่ นี่ คุณพ่อนะครับ เปิดไว้เบิดคืนบ่บัด โอ้ย เอาลง อยู่ในล็อกข้างในนะครับ
เอาผู้เขาใส่นี่เราไปไปไว้ไปเบิ่งว่า
แม่น
ไปหาน้องเขาให้กู
อันนี้ก็
น้องปัญหา
รถประจำตำแหน่งของพ่อผมเองนะครับ
ไปต่อไปหาอยู่ครับพี่น้องไปแล้วนั่นแม่สายพินสวัสดีแม่สายพินครับ
รถประจำตำแหน่ง
รถประจำตำแหน่งของพ่อนะครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ได้ละ นี่ ว่า <laughs> โบกมือ <laughs>
ไปไปเดินทางมาเนี่ย
สิออกไป บ่ทันพอแปดนาทีอยู่บ่ทันเดินทางเด้
เราจะแปดนาที
จะเอาแปดนาที
พอทักทายเอฟซีเนี่ยอะไรสดได้นี่
สวัสดีครับทีมประดุกบุย เฮงปังๆทุกๆคนครับ
<laughs> พยาซ่าน
สั่น ว่าผมจะได้กินได้ว่าปีหน้าผมมั่นใจ
เออมาเดี๋ยวนะจะมาใจ
เอาเลย ยังละกด
เอาที่หลังที่คุณ
มามาเอา
ไอ้ตะกี้
เอาหยิบเลย
ตั้งเกียร์หุ่นพอดีคือกันทำกันกับตัวเลยผม
หยิบเลยหยิบเลย ไป
ตัวก็พอตัวหุ่นหนาบอกอิหยังคือกันไว้เลยผิดแค่ต่างแค่ไว้ซื่อๆ
บ่
คอมเมนต์เต็มเติม
คอมเมนต์เท่
สวัสดีครับผ
สังเกตคนมาสังเกต
มสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
อืม มื้อนี้ก็ สิมาผานนะครับ
น้องชายอยากให้พ่อเปาไปให้กำลังใจเศร้าว่ากันกับว่าครับพี่น้องว่าอย่างครับ
ครับ มาผานพอกันมื้อนี้ หาแนวไปอันนี้ก่อน หาแนวไปเฮ็ด อืม น้ามีแนวปัดขนตาบ่
อ๋อมันยังบ่เนาะ
ยังบ่อายไลเนอร์อิหยังจั่งซี้
โอ้ยบ่มีบ่มีเบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
แม่น
ซุมอิหยังนี่
ตัวนี้ถ้า
เอามา
หาแก้มหาแก้ม
พวกแป้งพวกยังหาเก็บเอาที่ไหน
เออเดี๋ยวสิเอาอีกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอาง นี่ ตัวนี้ล่ะตรงที่ต้องใช้ประจำ ต้องเอาตัวนี้ล่ะ อันนี้อันหนึ่ง
เพราะว่าเกิดเสียไว้นี่แหละครับ ฝากไว้ให้เบิ่ง
ยักย้อนได้สิได้ลบไป
โอ้ย มา มาศรีสะเกษอีกก็สิหลบมาอีก นี่เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ไปอันหนึ่ง
ตอนไหนมันสิได้ใส่เนี่ย
นี่มันใช้ดีเด้ตัวนี้ นี่
มันยังยังสองสามอัน สองหาเก้า
มาบ้านก็บ่ บ่ได้ เงินทองมาฝากพ่อแม่ดอกครับ มีแต่มาผลาญพ่อแม่ ช่วงนี้ เพราะว่า ยังบ่ทันประสบความสำเร็จอยู่ หาตัวที่มันเป็นสีดำ
สองสามเป็นเจ็ด
อันนี้บ่ อันนี้ ไม่ได้ อันนี้ ลิปสติก แป้งตัวนี้ก็ใช้ดีเดะครับ อันนี้ก็ดี เอาไปถ้าเขียนคิ้ว นี่บ่โซนแต่งหน้าเหลือส่ำนี้บ่
วัดอะไร
<coughs> ยังจักสิเอาอิหยัง หาแนวไปกินนำรถก่อน เบนโตะ สองห่อ น่าจะได้ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่ามันเบิดอันนี้ล่ะ
เบิดอิหยัง
นี่ มันเบิดแนวสิเอาล่ะ พ่อขายออกเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็ได้สองอย่างครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เหลือแต่ของเก่าเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ